ประเพณีเก่าประเพณีแก่ของ
ลูก ที่สามครับผมคืนในค่ำคืนนี้ครับ
บ้านเฮานะครับ สืบทอดเพื่อให้ลูกให้หลานเฮาได้หู้ได้หันนะครับเนาะ อ่ะนำเบอร์ตัวไหนก่อนนำเบอร์3เนาะครับท่านนายกเนาะ <laughs> นะครับอู้ไปกันลืมไปนะครับเนาะ
เบอร์ 3นะครับเป็นพี่น้องเกาะคานะครับ
ครับ ตำหาจากกอค้านะครับเนาะตะกี้เขาชมตำหาจากในเมืองไปแล้วตำหาของบ้านเฮานะครับเนาะสาแลก็ผ่านไปแล้วนะครับ
การแข่งขันโคมว่าวนะครับ วัดโคขวางครับผม
ตำหาพี่น้องสะแลนะครับตำหาพี่น้อง
อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางครับผม การแข่งขันโคมลอยครับ
ในเมืองลำปางครับ
วัดโคขวางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางครับผม
อันนี้ตำหาพี่น้องเกาะคานะครับ
เอ้า
นอกกอค้าครับเนี่ย
ในเมืองเกาะค้าเสริมงามครับเนาะ
ครับผม
ปีหน้านี่เขาจัดการนั้น นะครับ เขาจัดทุกๆปีนะครับว่าปีหน้านี่ได้ข่าวว่าคณะกรรมการจะให้รางวัลให้เป็นหมื่นนะครับ อาจจะได้ก็ต้องเชิญครับเนาะบรรดาครับ พี่น้องเขาดีฮักกีฬาการปล่อยโคมไฟนะครับ
ลูกที่สามครับในค่ำคืนนี้ครับผม
นะครับเบอร์3ปล่อยขึ้นแล้วนะครับ เอ้าเดี๋ยวจะได้ช่วยพอด้วยนะครับเน่คณะกรรมการนะครับพี่น้องเขาช่วยตุ้งช่วยแลด้วยนะครับ <laughs> เอ้าขอบด้วยครับเด้อเอาครับสวยงามขนาดไหนครับเนาะ ช่วยพอด้วยครับเด้อ เชียร์กันได้เชียร์ครับ
กรรมการครับกรรมการครับเขียนบินตกพื้นครับ
เอ้าสะใจจะได้ไงว่ากันไปนะครับโอ้โห <laughs>
บินตกพื้นครับ
โฆษกไม่ขึ้นมาหน้าแดงแห้งนะครับเนาะ <laughs> ไม่ได้มาเปลี่ยนมาเติมสักหน่อยก็ดีครับ
เขียนบินไม่แหม